นำเสนอ ฝึกประสบการณ์ทักษะวิชาชีพ ประวัตินักศึกษา ชื่อ นายกรวิชญ์ แซ่ว่าง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามสี่หนึ่ง หมู่ สอง ตำบลห้วยทราย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ สาขาไฟฟ้ากำลัง ชั้น ปวส สอง รหัส หนึ่งศูนย์แปดห้าเก้า หัวหน้างานในสถานประกอบการ ชื่อ นางวรินทร์ มโนใจ ที่อยู่ หนึ่งสี่หก หมู่ หนึ่ง ตำบลป่าไหน่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันอาศัยอยู่สันทราย รายละเอียดสถานประกอบการ ชื่อโรงแรมพอเทล เชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสี่หนึ่ง หมู่ สอง ตำบลห้วยทราย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ห้าสาม ศูนย์สี่สี่ ห้าหกห้า โดยมีพนักงานทั้งหมด สิบเจ็ด คน มีห้องพักสำหรับลูกค้า สิบสี่ ห้อง และบ้านอีกหนึ่งหลัง มีสระว่ายน้ำสองสระ มีสระคนกับสระหมา และมีคาเฟ่กับร้านอาหาร มีห้องรับฝากหมาอีกเก้าห้อง ภาระหน้าที่งานในการฝึกประสบการณ์ทักษะวิชาชีพ มีดังนี้ ดูแลสระน้ำ คอยดูแลความสะอาดและดูดสระน้ำ ไม่ให้ตะไคร่ขึ้น และคอยเช็คให้น้ำใสตลอด เช็คห้องพัก ต้องหมั่นเช็คห้องพักทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ เพื่อเช็คว่าหลอดไฟดับไหม และอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดจุดไหนบ้าง และถ้าพบทำการแก้ไข ทำอย่างนี้วนไปทุกๆวันทุกๆห้อง เช็คตู้ control ปั๊มน้ำ เช็คตู้ control นี้ต้องเช็คทุกวัน ดูว่าเวลาตรงไหม อุปกรณ์ตัวไหนมีปัญหาไหม และหมั่นดูปั๊มน้ำตลอด ไม่ให้เสีย เพราะว่าอุปกรณ์มีราคาสูง ดูแลความสะอาดพัดลมกับแอร์ในห้องฝากหมา หมั่นเช็คทุกๆวันเหมือนกันครับ คอยดูแลความสะอาดพัดลมกับแอร์และก็หลอดไฟ เพราะว่ามีหมามาฝากทุกๆวัน การตรวจเช็คค่าน้ำเพื่อเติมเคมี การตรวจเช็คค่าน้ำทำทุกๆวัน เพื่อดูค่าน้ำว่าได้มาตรฐานหรือยัง ถ้าไม่ได้มาตรฐานทำการเติมเคมีเข้าไป จะมีบอกว่าสีไหนต้องเติมเคมีไหน ถ้าเข้มไปต้องเติมตัวไหน เพราะว่าถ้าไม่เติมน้ำก็จะขุ่น แล้วก็เขียว สมรรถนะวิชาชีพที่ได้เรียนรู้ผ่านการฝึกอาชีพกับสถานประกอบการ หนึ่ง รู้จักการดูแลสระน้ำและการเติมเคมี สอง ล้างแอร์เป็น สาม ซ่อมระบบไฟฟ้าขัดข้องได้ สี่ รู้จักวิธีการพูดกับลูกค้าเวลาอุปกรณ์ไฟฟ้าในห้องพัง ห้า รู้จักดูแลระบบกรองน้ำสระน้ำ หก รู้จักดูแลกรองน้ำบ่อปลา เจ็ด รู้จักรุ่นของหลอดไฟต่างๆ แปด รู้จักงานซ่อมบำรุงต่างๆ ปัญหาและอุปสรรคในการฝึกประสบการณ์ ปัญหาที่พบบ่อยๆ คือสระน้ำขุ่น วิธีแก้ไขคือ ขัดสระและดูดบ่อยๆ อย่าให้เคมีขาด เพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ จึงทำให้น้ำเขียว เครื่องทำน้ำอุ่นเด้งบ่อย ทำให้น้ำไม่ร้อน วิธีแก้คือ รีเซ็ตทุกครั้งเมื่อน้ำไม่ร้อน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ